สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะเม่นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะวันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะของคน 12 เดือนนะคะ ที่ว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในเร็ววันนี้บ้างนะคะ ในช่วงต้นปีเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ จะเป็นพลังงานด้านที่ดีนะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ เราจะมาดูกันเลยนะ ตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนธันวาคมนะคะ ความโชคดีของคุณจะมีอะไรเกิดบ้างนะคะ พยายามสวดมนต์ไหว้พระนำพาสิ่งที่ดีๆนะคะ พูดจาดีคิดดีคุณก็ได้สมปรารถนานะ เรามาดูเลยค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลนะคะ ตัวเองก่อนนะ แล้วก็อธิษฐานสิ่งที่อยากจะ ได้สิ่งดีๆไปขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำเรามาดูในเดือนที่1กันเลยนะคะ เดือนมกราเนาะที่หมอบอกค่ะ เดือนมกราความโชคดีคุณอาจจะได้มีการเดินทางนะคะ ภายใน3เดือน การเรียนรู้การศึกษาหาความรู้หรืออาจจะการเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะ ในไพ่ใบนี้ค่อนข้างชัดเจนนะของคนที่เกิดเดือนมกราค่ะ มาดูกันเลยสำหรับคนที่เกิดเดือนกุมภาค่ะ มีความโชคดีอะไรในไพ่ใบนี้นะคะ หมอจะเตือนนิดนึงระวังเรื่องสุขภาพเงินทองรั่วไหลเนาะแล้วก็เกิดสิ่งดีๆที่จะมีเข้ามาก็จะเป็นในเรื่องของคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะหรือว่าเป็นด้านของผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะคะ มาดูในคนที่เกิดเดือนมีนาเลยค่ะ เดือนมีนานะคะ สิ่งที่ความโชคดีคืออาจจะเจอคนรักคู่ครองหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่นิดนึงในไพ่ขึ้นมาแล้วได้แต่งงานก็ได้ในไพ่ใบนี้นะคะหรือว่ามีเงินก้อนรออยู่นะ ขอให้สำเร็จสมปรารถนาค่ะมาดูในเดือนของเดือนเมษานะคะ สำเร็จเรื่องใดมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ของคนที่เกิดในเดือนเมษานะคะ จะมีความโชคดีคุณอาจจะ ปลดล็อกชีวิตตัวเองด้านหนี้สินหรือว่าอาจจะมีเขาเรียกอะไรสิ่งของที่มีค่าเข้ามา อาจจะเป็นรถบ้านก็ได้นะคะ ในไพ่ใบนี้หรือมีความโชคดีในด้านที่ว่า มีคนรักที่เมตตานะคะ support ก็ได้นะคะ ขอให้สมปรารถนานะ มาดูคนที่เกิดในเดือนพฤษภาค่ะ ขอโทษค่ะในเดือนพฤษภาอาจจะมีมรดกตกทอด หรือว่าเงินตกเบิกเงินประกันอะไรบางอย่าง คุณอาจจะได้รับสิทธินั้นนะคะ ในเร็วๆวันนี้เนาะแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่ลงทุนหรือว่าประกอบธุรกิจการค้าโอกาสประสบความสำเร็จสูงเช่นกัน อาจจะได้เปิดแฟรนไชส์ก็ได้นะคะ หรือว่าขยายสาขาที่หมอบอกนะคะ ผ่านไปแล้วเนาะมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาค่ะ มาดูในเดือนมิถุนาเลยค่ะ มีความโชคดีอะไรมั่งขึ้นมาเลยความโชคดีคือโชคลาภด้านการเงินนะคะเงินทองได้รับเงินก้อนหรือมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคได้ในไพ่ใบนี้นะคะหรือความโชคดีบุญเก่าหล่นทับอาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะคะมาดูในเดือนพฤษภาไปแล้วมิถุนากรกฎานะคะในเดือนกรกฎาเรามาดูกันเลยค่ะคนที่เกิดกับเดือนกรกฎานะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนใจอยากเปลี่ยนงานนะคะหรือโยกย้ายที่อยู่อาศัยได้ในไพ่ใบนี้นะคะแต่จะได้งานดีเจ้านายดีเพื่อนร่วมงานดีในไพ่ใบนี้จะเป็นในด้านการงานเป็นหลักถ้าเกิดการงานคุณดีการเงินก็เข้ามาเช่นกันที่หมอบอกนะคะ เดือนไหนแล้วเอ่ยมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาค่ะมาดูในเดือนสิงหาค่ะ ในเดือนสิงหานะคะ อาจจะมีโอกาสได้ตกแต่งศัลยกรรมหน้าตาตัวเองนะคะสวยหล่อเติมความสวยความหล่อตัวเองปุ๊บปั๊บนึกแล้วทำเลยก็ได้ในไพ่ใบนี้ค่ะนึกแล้วทำเลยก็ได้อาจจะเสียเงินกับการทำศัลยกรรมทำแล้วสวยไหมดีไหมปังไหมปังค่ะที่หมอบอกนะคะ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาไปแล้วนะคะสิงหาไปแล้วมากันยาค่ะ ในเดือนกันยาสิ่งที่หมอบอกนะคะ งดการมีปากมีเสียง กับผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะในไพ่ขึ้นมาถ้าเกิดคุณลดภาระการมีปากมีเสียงขึ้นมาแล้วมันจะดีขึ้นที่หมอบอกนะคะและจะเขาเรียกอะไรนะทำงานเป็นทีมเนี่ยทีมคุณจะ work ดีประสบความสำเร็จหรือว่าจะบอกว่าได้โบนัสเงินตกเบิกก็ได้ในไพ่ใบนี้นะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงระวังเกี่ยวกับระบบลำไส้นะคะมาดูกันเลยเดือนไหนแล้วมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาค่ะมาดูเดือนตุลาค่ะ ตุลานะคะให้ระวังเรื่องคู่ครองมีการทะเลาะเบาะแว้งได้แต่ต้องระวังไว้นิดนึงถ้าเกิดว่าปรับความเข้าใจอารมณ์แล้วจะดีขึ้นถ้าเกิดใครบางคู่บางกรณีที่ทะเลาะโกรธงอนกันนะคะมีโอกาสปรับความเข้าใจแล้วคุณอาจจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันหรือถึงหมายถึงการจดทะเบียนสมรสหรือว่าอยู่กินกันแบบสามีภรรยาแบบถูกต้องตามกฎหมายในไพ่ใบนี้นะคะที่หมอบอกนะขอให้สำเร็จสมปรารถนานะคะมาดูคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกาค่ะ เดือนพฤศจิกานะคะการเดินทางไปต่างประเทศสูงหรือว่ามีธุรกิจที่จะต้องทำเดินทางต่างประเทศบ่อยคุณอาจจะที่ประจรลงเท้านะคะในช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จคนที่เคยโสดหรือสันโดษคุณมีโอกาสสวยและรวยมากที่หมอบอกถ้าเกิดเปิดใจเปิดรับโอกาสจะมีชาวต่างชาติต่างภาษาเข้ามาขอเป็นแฟนหรือว่าตกลงมั่นหมายได้ค่ะมาดูเดือนสุดท้ายค่ะเดือนธันวาค่ะเดือนธันวาความโชคดีเฉลิมฉลองเปิดธุรกิจกิจการอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่า เงินที่เราลงทุนไปประสบความสำเร็จกลับมานะคะได้รับโชคลาภเงินก้อนลักษณะประมาณนี้มีความโชคดีความยินดีหรืองานรื่นเริงหมายถึงงานบวชงานแต่งได้หรือว่าหมายถึงว่าการ support ตัวเองประสบความสำเร็จหรือเปิดธุรกิจนะคะกิจการการงานหรือเราจะขยายทำอะไรในธุรกิจของเราได้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะสิ่งที่หมอบอกค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่มารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะหมอก็อาจจะจำเดือนไม่ครบแต่ก็อย่าโกรธหมอนะคะแต่สิ่งที่หมอพยายามดูหรือบอกก็คือจะเป็นสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะขอให้สำเร็จสมปรารถนานะคะหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินในธุรกิจการงานราบรื่นทุกประการนะคะใครที่หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นดังใจนึกที่คิดไว้นะคะประสบความสำเร็จนะหมอนิ่มนะคะขออนุโมทนาบุญด้วยนะขอให้คุณประสบความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนในธุรกิจการงานที่ทำอยู่ปลดล็อกหนี้สินนะคะภาระสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วพบเจอคู่ดีสินเสมอกันหรือว่าคนที่ทำงานร่วมกันก็ขอให้มี ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกด้านที่มุ่งหวังนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ